รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สี่ทีมแรกที่เข้าสู่รอบ สิบหก ทีมกับการแข่งขันเป่ายิงฉุบ
สองต่อสองคะแนน สามต่อสองคะแนน
ระยองหรือชัยนาทจังหวัดใดจะได้ตั๋วใบที่ห้าเพื่อชิงเงินรางวัลหนึ่งล้านบาทติดตามชมกันได้ในเป่ายิงฉุบแห่งชาติ
เฮ้ เฮ้ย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  โอ้เจ็บมือ
ได้เวลาแห่งความดุเดือดในการเป่ายิงฉุบแล้วนะครับ
นี่คือการค้นหาทีมที่เป่ายิงฉุบเก่งที่สุดในประเทศไทยเป่ายิงฉุบแห่ง
แห่งชาติ
เราอยู่ในรอบสามสิบสองทีมครับสามสิบสองทีมจากทั่วทุกภาคของประเทศไทย
ใช่ครับ
จับคู่เจอกันเข้ารอบสิบหกทีมเข้ารอบแปดทีมสี่ทีมและที่หนึ่งของรายการนี้คือคนที่ไม่เคยแพ้ใครเลย
ถูกต้อง
บอกได้เลยว่าคุ้มค่าจริงๆฮะเพราะเงินรางวัลคือเงินสดหนึ่งล้านบาทจากธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาช
มหาช น
น
เกมเล็กๆเกมง่ายๆนะฮะแต่ปลายทางนั้นยิ่งใหญ่เหลือเกินครับคุณผู้ชม
ค้อนกรรไกรกระดาษนะฮะแลกกับเกียรติยศ
โอ้โห
ความภาคภูมิใจของถิ่นกำเนิด
ถูกต้องฮะ
ค้นหาทีมที่เก่งที่สุดในประเทศไทย
ครับ
และวันนี้นะฮะก็เป็นอีกคู่หนึ่งซึ่งบอกได้เลยว่าน่าจับตามองไม่น้อยเลยทีเดียวแต่ก่อนอื่นเริ่มต้นเราทบทวนกติกาก่อนครับเราจะแข่งขันกันในระบบสิบแต้ม
ใช่ครับ
ทีมไหนได้สิบคะแนนก่อนผ่านเข้ารอบเลยระหว่างทางสิบคะแนนนั้นมีสามตัวช่วยให้เลือกใช้กันตัวช่วยแรกตัดอาวุธคู่ต่อสู้
จากอาวุธสามอย่างนะฮะสั่งตัดอาวุธคู่ต่อสู้ให้คู่ต่อสู้ออกได้เพียงแค่สองอย่างเท่านั้นสร้างความได้เปรียบในการใช้ตัวช่วยนี้ครับ
ตัวช่วยที่สองคือเปลี่ยนตัวคู่ต่อสู้
ในกรณีที่เราไม่ชอบหน้าเหม็นหน้าหรือไม่อยากเจอกันเราสามารถสั่งเปลี่ยนออกไปได้เลยครับ
และตัวช่วยสุดท้ายเป็นการหลอกดวงครับแพ้เท่ากับชนะชนะเท่ากับแพ้
นั่นเกิดว่านะกรณีที่เราแพ้ตะพื้นตะพือเราสามารถกลับผลการแข่งขันได้ครับ
ผมชอบคำคุณนะแพ้ตะพื้ตะพือ
แพ้ตะพื้นตะพือ
นั่นแหละฮะอาจจะช่วยหลอกดวงเปลี่ยนดวงได้
ถูกต้องฮะ
ต้องปฏิเสธไม่ได้นะฮะว่าเป่ายิงฉุบนั้นมีเรื่องของดวงอยู่ด้วย
แน่นอน
ทีมฝ่ายแดงของผมเนี่ยเขาประกาศเลยไม่ว่าจะเจอกับทีมไหนก็ตามขอชนะ
ครับผม
สิบศูนย์
โอ้โหอย่างนั้นเลย
นี่แหละฮะมาจากดินแดนหุ่นฟางนกชัยนาท
เชิญ ครับ พอแล้วฮะพอแล้วครับพี่พี่ฮะพอแล้วฮะเอาแต่พอพองามนะฮะ
ฮะ เออและเทรนเนอร์ที่ทำการบริหารจัดการควบคุมทีมชัยนาท
ครับผม
ครับผม
ครับปีโป้สามบาทห้าสิบ
ทีมนี้ประกอบไปด้วยหนุ่มหล่อสาวสวยเลยนะฮะ
เดี๋ยวนะถามปีโป้ก่อน
ครับผม
ผมเพิ่งทราบว่าคุณเป็นคนชัยนาท
ชัยนาทครับชัยนาทโดยกำเนิดเลยครับ
อยู่แถวไหนฮะ
อยู่ในอำเภอเมืองครับผม
อำเภอเมืองเลยนะ
อำเภอเมืองฮะอยู่ไม่ได้เลยต้องออกมาอยู่ที่อื่นครับตอนนี้
อ่ะทำไมฮะ
ผมเกเรไปหน่อยนึง
อ๋อวันนี้ก็เลยถือว่าจะเป็นขอโอกาสจากพี่น้องชาวชัยนาท
ขับออกจากจังหวัดเลย
จริงๆแล้วมันก็พออยู่ได้แต่ตอนหลังทำวีรกรรมแสบไว้ฮะขโมยนกในสวนนกไปทิ้งหมดเลย
คุณจะขโมยทำอย่างนั้นทำไมล่ะส่วนนกเขาก็มีให้คนมาดูมาเยี่ยมมาชม
ล้อเล่น ไม่ได้ทำ
เออ อ่ะทีนี้ลองมาดูบรรดาผู้แข่งขันกันบ้างเดี๋ยวนะแต่ละคนนี้คุณหน้าคุณตาคุณสายทานนิยมการ
ครับ
เป็นคนเชียงใหม่เจ้า
อืม
แล้วคุณมาเกี่ยวอะไรกับชัยนาทล่ะฮะ
เกี่ยวข้องยังไงกับชัยนาทล่ะฮะ
อ๋อมีการซื้อตัวมาหรือยังไงฮะ
ไม่ใช่ฮะนะคือตอนนั้นนะเชียงใหม่อยู่ใกล้ๆชัยนาทคือภาคเหนือเหมือนกันของเชียงใหม่ในภาคเหนือตอนบน
ประมาณนั้นนะ อืม
ฮะ
ชัยนาทในภาคเหนือตอนล่าง
ซึ่งเป็นเหตุผลที่แถมากจริงไม่ได้ใกล้กันเลย
จริงๆแล้วมันแผ่นดินไหวไง
อ่า
พอแผ่นดินไหวมันเทมารวมกัน
ฮะ
แล้วแล้วตอนแผ่นดินเขายกกลับเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ตอบเองดีกว่า
เอางี้
เขายังเอาไม่กลับ
ปล่อยปล่อยเป็นหน้าที่ของ
ถามเขาดีกว่า
พี่พี่ตอบเองดีกว่านะอ่า
อ่าคุณสายทานคุณทำไมไม่ไปอยู่ทีมเชียงใหม่ล่ะฮะ
ค่ะก็คือจริงๆแล้วเนี่ยโดยส่วนตัวเนี่ยสนิทกับอบจชัยนาท
ครับ
อ๋อ
ค่ะแล้วก็ ท่านนายกอนุสรณ์นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือต่ายเนี่ยไปช่วยในเรื่องของการประชาสัมพันธ์
ฮะ
ของสวนนกชัยนาทด้วย
ครับ
อ่า
และเร็วๆนี้นะคะก็จะมีหมูหยองสายทานไปวางขายที่นั่นด้วย
อ๋อ
อ๋อ ลากมาเพื่อการนี้เอง
คือจริงๆแล้วไม่ได้เกี่ยวอะไรกับชัยนาทหรอกมาขายของนะฮะทีมไหนว่าอ๋อมีความสนิทกับอบตชัยนาทวันนี้ก็เลยเล่นใน
ค่ะ เอา
อบจ
อบจ
ครับผม
ค่ะ
วันนี้ก็เลยเล่นในนามทีมชัยนาทนะครับ
ค่ะ
อีกท่านหนึ่งคุณสุภาพร
ใช่ค่ะ
ครับปัจจุบันทำอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้เป็นที่ปรึกษาพิเศษของนายกอบจชัยนาทค่ะแล้วก็
ครับ
ครับ
มีธุรกิจของตัวแฟรนไชส์พิซซ่ากับสเวนเซ่นค่ะ
นั่นไงล่ะเห็นมามาขายของกันเลย ไม่ได้มีการมาทำเพื่อจังหวัดอะไรทั้งนั้นแฝงตัวมาขายของกันคุณสุภาพรฝีมือการเป่ายิงฉุบของคุณเป็นไง
อพอใช้ได้ค่ะแต่ก่อนเป่าเป่าเป่าเสร็จแล้วไม่ได้ดื่มเหล้านะคะเป่าแล้วสวดมนต์ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ค่ะ
เป่าแล้วสวดมนต์
แต่ชัยนาทในสวดมนต์
ใช่ค่ะ
ทำไมฮะสวดมนต์ต้องเกี่ยงกันด้วยกันเป่ายิงฉุบกันฮะกลัวบุญจะไม่ทั่วถึงหรือยังไง
ใช่ค่ะ
อ่ะอีกท่านหนึ่งคุณน้ำฝนบนทริกฮะ
ค่ะ
แหมไม่ได้เห็นหน้าเห็นตาสักนานวันนี้มาเล่นให้กับทีมชัยนาทเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
เป็นคนชัยนาทหรือเปล่าฮะ
จริง ๆ ไม่ใช่แต่ว่าสนิทมากๆกับชัยนาทเหมือนกันค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะทีมนี้มีคนชัยนาทจริงๆไหมเนี่ยมี
ไปช่วย
มันอารมณ์หาเรื่องมานะ
เออมีไหมเนี่ย
แล้วก็สนิทมากแล้วก็แล้วก็ไปช่วยงานบ่อยจนเหมือนกับ
อะยังไง
ครับ
แบบว่าเป็นคนชัยนาทเลย
อ๋อ
เพียงแต่ว่ารอผู้ชายชัยนาทขอแต่งงานก็ไม่มีคนที่นั่นก็ฉลาดฉลาดหลอกไม่ได้
อือหือ หลอกยากนะอ่ะคุณเกลิก อ่ะมาดูซิว่ามาจากจังหวัดไหนนี่มาจาก
ชัยนาทเลยครับ
ชัยนาทเลยนะเออขอบคุณ ขอบคุณมาก ปัจจุบันทำอะไรอยู่ที่ชัยนาทฮะ
อ่าเมื่อก่อนเป็นนักฟุตบอลเก่าครับ
อ๋อ
อดีตครับ
โอเคอดีตนักฟุตบอลของชัยนาท
ครับผม
เออมันต้องอย่างนี้สิใครจะเป็นตัวแทนฮะเพื่อเล่าถึงความภาคภูมิใจแล้วก็งานประจำจังหวัดของดีที่จะชักชวนคนทั้งประเทศไปเที่ยวกัน
ก็จริงๆแล้วนะคะจังหวัดชัยนาทเนี่ยที่ต่ายเคยได้สัมผัสมานะคะก็จะมีเกี่ยวกับอันดับแรกเลยหลวงปู่สุขนะคะวัดมะขามมะขามเท่านะคะปากคลองมะขามเท่านะคะแล้วก็สวนนกชัยนาทนะคะก็คือเวลาถ้าไปเนี่ยใครไม่ได้ไปตรงนี้ถือว่าไปไม่ถึงชัยนาทนะต้องแวะไปนะคะสักการะบูชา
ตอนนี้สวนนกมีสวนน้ำ
ใช่แล้วสวนนกที่สำคัญตอนนี้สวนนกมีสวนน้ำ
ซึ่งในน้ำเนี่ยก็เต็มไปด้วยขี้นกเต็มไปหมด
แล้ว
แยกกันแยกกัน
ค่ะคือมีเครื่องเล่นมีอะไรอย่างนี้ไปไปไปเล่นกันได้นะคะเวลาที่แบบว่าพาครอบครัวไปหรืออะไรอย่าอย่าคิดว่าสวนนกมีแต่นกสวนนกก็มีน้ำนอกนั้นยังมีอควาเรียม
อควาเรียมมีท้องฟ้าจำลองนะคะแล้วก็มีพิพิธภัณฑ์ไข่ นะคะ
โอ้โหของดีมากมาย
ใช่
เทศกาลประจำปีเนี่ยงานหุ่นฟางนก
ใช่
ชักชวนพ่อแม่พี่น้องนะฮะไปเล่นไม้ขีดโยน
จะ
ได้
เล่นงาน
สวยนางสวยงามเลยงานหุ่นฟางนกมันเมื่อไหร่อะครับ
งานหุ่นฟางนกเพิ่งเพิ่งผ่านมานะคะเพิ่งจัดไป
ค่ะก็
มีเป็นประจำทุกปีแล้วนะ
มีประกวดนางสาวชัยนาทนางสาวสวนนกคือบอกเลยว่าสาวชัยนาทนี่สวยมากนอกจากสาวชัยนาทสวยนักฟุตบอลก็หล่อ
เอาละบอกได้เลยว่าชัยนาทนี่น่าจับตามองเป็นอย่างยิ่งเลยนะฮะและนี่คือทีมชัยนาท
ทีมชัยนาทนี่เป็นทีมรวมดาราจริงๆครับคุณผู้ชม <laughs> เรียกเสียงกรี๊ดได้สนั่นหวั่นไหวไม่น้อยเลยเดี๋ยวอีกสักครู่ครับมาดูกันซิว่าทีมระยองฮิคู่แข่งของทีมชัยนาทจะเป็นอย่างไรชาวระยองเตรียมตัวเชียร์กันได้เลยนะจ๊ะ
หลวงปู่สุขลือชา
เขื่อนเจ้าพระยาลือชื่อ
นามระบือสวนนก
ส้มโอดกขาวแตงกวา
ชัยนาทมาเพื่อชนะชัยนาท
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน
ชัยนาทนี่เซเลบกันค่อนทีมเลยอดีตนักฟุตบอลนะฮะมีดาราอีกสองคน
ครับผม
นะฮะมีเลขาท่านนายกอีกคนหนึ่ง
ครับผมโอ้โหถ้าฝ่ายแดงเล่นแบบนี้เปิดตัวด้วยสาวสวยฝ่ายน้ำเงินก็ไม่ธรรมดาผมเอาสาวๆมาเหมือนกันฮะเป็นดินแดนแห่งท้องทะเลสวยผลไม้อร่อยทุเรียนเขาขึ้นชื่อมากเขาบอกว่าถ้าเป่ายิงฉุบเขาแพ้เขาจะขว้างด้วยเปลือกทุเรียนแทน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเก็บเอาไว้กินในครัวเรือนดีกว่า
และหน้าหน้าทีมฝั่งน้ำเงินได้แก่ทีมระยอง
เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะนี่อันนี้เทรนเนอร์ฮะ ผมไม่ทำแล้วฮะ
คุณเออ
โอ้ยกลับมากลับมาก่อน
และเทรนเนอร์ที่ได้ดูดูแลทีมนี้นะฮะเทรนเนอร์ดีเจโป้ง
เย้
นี่คุณ แล้วผมมาในทีมนั้นมีเซเลบใช่ไหมผมมีมัสคอตด้วย
ใช่ ไหนฮะ
ผีเสื้อสมุทรครับผม
เดี๋ยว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  เดี๋ยว
ผมมีมาด้วย
อ๋อระยองระยอง
อ่าระยองเลยมีพระภัยดิเป่าคุย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
แต่พระภัยไม่เป่าแอลกอฮอล์นะฮะครับผม
เขาจะไปเป่าทำไมล่ะพูดกันทีมคุณค่อนข้างตื่นเต้นนะฮะ
ทำไมฮะ
จะตื่นเต้นทำไม
ไม่ต้องห่วงนะเธอ
คุณมาแทะโลมได้ไงฮะ
ก็กลัวเขาตื่นเต้น
ไม่มีไม่ตื่นเต้น
เออตัวเขาตื่นเต้น
เราก็ตัวดีนะ
พี่โป้ง อย่า ผมผมพอทราบว่าพี่โป้งเนี่ยเด็กระยองเลย
ผมเป็นเด็กระยองเลย
โอ้โหนี่สำเนียงเริ่มมา
คุณแม่เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่คุณพ่อคุณแม่คุณแม่คุณยายนี่คนระยอง
เออ
คุณตานี่เออคุณเล่าทวดนี่ชอบระยองมากเป็นคนฟังคนสิเป็นคนจีนแล้วก็โล่สำเภามาที่ระยอง
โล่สำเภา
มาดูด้วยกัน แล้วก็เกิดครอบครัวขึ้นมาพวกเราไม่ต้องตื่นเต้นนะชิวๆชิว
อ้าวมานี่อันนี้คือหัวหน้าทีม
ถูกต้องฮะ
หัวหน้าทีม
นี่เขาตอนเป็นดีเจในสามแยกปากหวานนี่ใช้ชื่อก้องเนินพระ
เออ
เนินพระนี่อยู่ไหน
นั่นเองนี่ขอบคุณที่น้าส่งมา
รู้จริง
จริงๆเนี่ยเป็นที่ที่บ้านผมอยู่
ครับผม
ก็คือว่าเนินพระคือ อำเภอเมืองนะฮะตำบลเนินพระนะครับและแถวนั้นก็จะมีแพรกมะขามมีอะไรแบบนี้อะไร
แถวนั้นเป็นแหล่งเสื่อมโทรมของระยองใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวยิงตาบอดเลยเป็นแหล่งที่มีอารยธรรม
อ๋อยังไงฮะ
เพราะว่าสมเด็จเจ้าตากสินเดินทัพมามีนางสนมมีนางสนมมีนางกำนันมาด้วยติดทัพมาด้วยก็มีหนองสนมให้อาบน้ำกันบึงบัวสวยมากแต่ตอนนี้เป็นบ้านจัดสรรหมดแล้วนะฮะครับผมเล่าทำไมก็ไม่รู้แล้วมากันที่เนินพระ ท่านมีพระมาด้วยเชิญพระไปอยู่มีถ้ำม้าซึ่งตอนนี้เพี้ยนมาเป็นชื่อทัพมา เอาม้าไปซ่อนไว้ในนั้นเพื่อเข้าตีเมืองจันทร์
อ่านี่คือความความผูกพันเป็นเด็กระยองพี่โป้งนะทีนี้เรามารู้จักลูกทีมคุณแต่ละคน
เริ่มเริ่มจากฝั่งนู้นก่อน
แนะนำตัวหนะครับ
ค่ะอัญชิสาพันธ์ต้องนบนะคะเชอรี่ปัจจุบันนี้คือเอ่อเป็นการตลาดให้กับสินค้าโอท็อปของจังหวัดระยองค่ะ
อ๋อดูแลด้านโอท็อปของระยอง
คนระยองเราไม่ไม่เขียมไม่งกนะฮะเราส่งความอร่อยไปทั่วประเทศเลย
สินค้าโอท็อปที่ขึ้นชื่อระยองถ้าเป็นของกินนะฮะ
ทุเรียนทอด
ทุเรียนทอดนะ
ซึ่งปัจจุบันนี้เราวางจัดจำหน่ายที่บิ๊กซีทั่วประเทศไทย
ทอดทั้งทอดลงไปทั้งลูกเลย
ใช่ไม่ใช่ทอดทั้งต้นทุเรียนเลย ไม่ใช่ทอดฝานบางๆทุเรียนไม่หามแล้วเกลือที่โรยนี่คือเป็นเกลืออ่าฮิมาลัยนะฮะ
ทุเรียนทุเรียนระยองบอกกินแล้วต้องกินอีก
เพราะว่าอร่อยฮะ
ให้น้อยฮะ
ใช่ครับผม
เออ
รู้จริง
อ่ะท่านต่อไปครับ
ค่ะชื่อเป็นกมลทิพย์ประดิษฐ์กุลค่ะชื่อเล่นชื่อลีจอยค่ะ
ลีจอย ลีจอย
มีประวัติมีประวัติ
ลีจอยตอนนี้ดูแลเกี่ยวกับอะไรครับ
อ๋อตอนนี้เป็นพนักงานอยู่ที่สุนทรภู่โอท็อปค่ะ
อ๋อ
ใช่เราจะขายปีกของสุนทรภู่ด้วยนะเราขาย
ไหนลองพูดแบบระยองนี่มันจะลงฮิฮิ
สำเนียงมันจะเป็นประมาณไหนครับ
เป็นระยองฮิ
อ่ะท่านต่อไปครับผม
โอเค
ค่ะชื่อนางชมัยพรอุ่นให้ผลนะคะชื่อเล่นชื่อพรตอนนี้เป็นพนักงานบริษัทสุนทรภู่ค่ะ
อ๋อดูแลเกี่ยวกับอะไรครับ
อ่าสินค้าทั่วไปค่ะ
อ่าแนะนำสินค้าหน่อยว่ามันมีอะไรบ้าง
อ่าก็จะมีทุเรียนทอดนะคะมีกล้วยกวนนะคะห้าดาวของจังหวัดแล้วก็จะมีขนุนทอดนะคะ
โหนี่อร่อยมากขนุนทอดนะ
ใช่ค่ะ
นี่ดูแลก็กวนเนี่ยแผนกกวนเองเลย
ไม่ใช่
แผนกเตาถ่าน
ขนุนขนุนทอดขนุนทอดไม่กวน
อ่า
แล้วแล้วแล้วมีมีน้ำปลานะน้ำปลา
ใช่ค่ะ
น้ำปลาน้ำหนึ่งระยองนี่
อ๋อมีน้ำปลาเฉพาะของเขา
โอ้โหคุณปลานี่คัดนะล้างแบบอย่างดีเลย
บอกเลยว่าน้ำปลาระยองเนี่ยดีมาก
ครับ
เนี่ยเนี่ยคุณคนนี้ยังใส่แทนน้ำหอมเลย
ไม่ใช่
ลงตัวเลย
ใช่ใช่
คนละกลิ่นกัน
เอามาสุดท้ายครับ
ค่ะชื่อศิลปภาวงแววค่ะชื่อเล่นชื่อส้มค่ะเป็นพนักงาน
ในเครือ
เป็นพนักงานในเครือสุนทรภู่
อ๋อนี่เป็นแก๊งโอท็อปทั้งหมดเลย
ใช่แก๊งโอท็อป
ถามความมั่นใจในการเป่ายิงฉุบอ่าถาม
ฝึกซ้อมกันมายังไงบ้างฮะ
แหมชื่อยากที่เกินอันชิสาถามชื่อเล่นชื่อเล่นคุณอะไรฮะ
เชอรี่ค่ะ
ถามคุณเชอรี่ความมั่นใจ
ก็เราไม่เคยแพ้ใคร
ไม่เคยแพ้ใครเอออ่ะ
เราเอากลับ
รีจอยรีจอยความมั่นใจในการเป่ายิงฉุบอ่ะ
ก็เราต้องไปถึงแชมป์ให้ได้ค่ะ
เออทำไมพรล่ะ
ก็จะมาทุกรอบค่ะ
จะมาทุกรอบนะเออศิลปภาล่ะครับ
ฝึกซ้อม
หมายคือเงินล้านค่ะ
โอ้โหตรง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 
อันนี้ทำเพื่อจังหวัดเลย
ใช่
ทำเพื่อตัวเองโลภ
บ้าเขาก็สู้ของเขา
เออเอาละพี่ป้องฮะ
ครับ
บอกพ่อแม่พี่น้องชาวระยองเลยในการจัดการทีมของคุณ
คุณมั่นใจแค่ไหน
กล้อง
พูดไปตรงๆฮะ
พ่อแม่พี่น้องชาวระยองครับผมมีความมั่นใจ
เริ่มใหม่
ผมผมมีความรู้สึกว่าผมรักบ้านเกิดและผมจะทำให้บ้านเกิดผมนั้นยิ่งใหญ่ครับประเทศเลยชาวระยอง
ทีมระยอง
และทีมที่ต้องปะทะกับทีมชัยนาทนั่นก็คือทีมระยองนั่นเองที่นำโดยเทรนเนอร์ดีเจโป้งคู่นี้มีเดือดแน่นอนครับอย่าเพิ่งไปไหนนะจ๊ะช่วงหน้าห้ามพลาด
ผลไม้รสล้ำ
อุตสาหกรรมก้าวหน้า
น้ำปลารสเด็ด
เกาะเสม็ดสวยหรู
สุนทรภู่กวีเอกพวกเราชาวระยอง
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน
เริ่มต้นนะฮะก่อนจะทำการแข่งขันก็ต้องมีการแลกเปลี่ยนของที่ระลึกนะฮะ
โอ้ดีครับ
เพื่อเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์และมิตรภาพคนไทยทั้งประเทศเป็นพี่น้องกันครับตัวแทนจากชัยนาทครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาทคุณอนุสรณ์นาคาสาย
ใช่ครับ สวัสดีครับ และตัวแทนจากระยองนะฮะคุณโชดกวิริยพงศ์เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองนะ
เย้ เมื่อกี้ถามท่านดีกว่าถามท่านอนุสรณ์ดีกว่าเมื่อกี้ถามเรื่องงานหุ่นฟางนกเด็กในทีมเนี่ยไม่ค่อยรู้เรื่องเขาจัดเมื่อไหร่ยังไงท่านงานหุ่นฟางนกเนี่ย
ก็จริงๆผ่านมาก็ถูกต้องนะครับแต่ว่าจะมีอีกทีก็เดือนกุมภาพันธ์
ครับ
ครับนันเด็กรู้สึกว่าชอบไปเที่ยวสวนนกด้วยนะครับน่าจะเคยไปมั้งครับเคยไปไหมครับ
ฮะ เคยไปฮะ
ครับอย่างที่บอกสวนนกเป็นแหล่งท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของจังหวัดชัยนาทและภาคกลางในปัจจุบันนะครับมีศูนย์รวมนกนะครับมีท้องฟ้าจำลองมีพิพิธภัณฑ์ปลาน้ำจืดแล้วก็มีสวนน้ำอวกาศที่ยิ่งใหญ่อลังการใน
ครับ
อ่าเอานั่นแหละอ่ะได้ความรู้กันไปนะฮะ
นั้นด้วยครับผม
ผม
ทีนี้มาถึงจังหวัดระยองกันบ้าง ของเรานี่มีงานประจำจังหวัดที่จัดทุกปีบ้างไหมฮะ
มีครับเอ่อคือจังหวัดระยองจะมีงานประจำจังหวัดนะฮะตลอดทั้งปีนะครับคือไม่ใช่ว่าเอ่อ
อ๋อ เป็นจังหวัดชอบจัดงานมาก
จังหวัดลื่นเริงฮะ
ชอบครับ
เป็นจังหวัดรื่นเริงฮะ
เช่น ในช่วง ผลไม้ออก
ครับ
ครับ
เราก็จะมี งานผลไม้นะครับช่วงนี้เราก็ไปเรื่องทะเลนะครับ
ครับ อ่า พอผลไม้หมดก็จะมีงานผลไม้หมดด้วยนะฮะจัดเพื่อบอกว่าไม่มีผลไม้
ไม่ จัดหยุ่มหยิมแล้วเกิน
ฮะ
คือช่วงช่วงนี้เราก็จะเป็นธีมทะเลนะครับเดือนธันวานี้เราจะมีภูมิลีศรีระยองนะครับก็
ฮะ ฮะ
เราพยายามผสมผสานฮะระหว่างวัฒนธรรมด้วยนะฮะช่วยเกษตรกรด้วยนะครับ
ฮะ
ช่วยอุตสาหกรรม ท่องเที่ยวด้วยนะครับเพราะเราก็
ฮะ โอ้โหท่านไม่ได้แล้วว่าท่านอนุสรณ์เราจัดหุ่นฟางนกทุกเดือนเลย
ก็พยายาม
ยืนทุกเดือนจัดทั้งปีเลย
จริงๆจริงๆมันมีมันมีหลายงานนะครับไม่ว่าจะเป็นงานของ
อ่ามีหลายงานมา มา
ส้มด้วย
มา
นี่เริ่มบัฟกันแล้ว
มีมีเอามามี
มาบัฟกันแล้วฮะ
นะครับ อย่างที่บอกไว้
ไม่ต้องเป่าแล้วอวดอวดงานกันเลยมาท่านเชิญ
ครับ ก็มีทั้งงานส้มโอนะครับ
ครับ
สมโอนั่นไง
ส้มโอดกอยู่ในคำขวัญอยู่แล้วที่ว่าหลวงปู่สุขลือชาเขื่อนเจ้าพระยาลือชื่อนางระบือสมนกส้มโอดกขาวแตงกวานะครับก็มีงานประจำปีส้มโอขาวแตงกวาหวานกรอบอร่อย
อ่า เออ
นะครับมีงานแข่งเรือยาวก็มี
อ่าเลยยาวยาวเฟื้อยเลยโอเคโอเค
นะครับ ใช่ครับผม
ไม่ใช่เรือมันยาว
นะครับก็อย่างที่บอกไว้นะครับ
อ่าโอ้โหเรียกว่าเป็นอีกสองจังหวัดนะฮะที่มีงานรื่นเริงแล้วก็มีของดีให้เที่ยวกันทั้งปีเลยทีเดียวมาถึงตรงนี้ฮะเรามาดูว่าทั้งสองจังหวัดเอาอะไรมา
ใช่ครับ ใช่ครับ
มอบเป็นที่ระลึกแก่กันครับเอาเชิญครับอ่าเริ่มต้นจากชัยนาทก่อนนะฮะระวังปีกทิ่มตานะฮะท่านฮะโอเค
ทำจากหุ่นฟางนกครับ
ครับโอ้โห
โอ้นี่เคลือบช็อกโกแลตมาด้วยฮะ
นี่เป็นเป็นฟาง
ไม่ใช่ฮะ
เป็นสินค้าโอท็อปของชัยนาท
ครับ
จุดเด่นของเราคือหุ่นฟางนกอันนี้ทำจากฟางนะฮะ
ฟางนกครับกับทำฟางข้าวครับแล้วทำเป็นนก
อ๋อ อันนี้เป็นนกเหมือนเป็นนกอินทรีนะ
ครับผม
โอเคอันนี้คือชัยนาทนะมาดูระยองฮะ
โอเค ท่านครับของพิเศษวันนี้คืออะไรครับ
ครับ จริงๆของจังหวัดระยองเนี่ยมีเยอะมากนะครับคือถ้าเผื่อเราเอาของดีมาที่เนี่ยมันเต็มห้องนี้
ครับ
นี่ท่านมีเยอะโอ้ย
โอ้โห
ท่าน
เดี๋ยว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 
เยอะ
เดี๋ยว
เอามาไม่หมดหรอก
ผมว่าท่านโชดกไม่ชอบท่านอนุสรณ์ว่ะ
ไม่เกี่ยวไม่เอาเกี่ยวอย่างนั้น
แกบัฟเราตลอดเลยว่ะเฮ้ยโอเคเชิญนะเชิญนะ
เอออย่างเช่น จังหวัดระยองอย่างที่พี่ก็บอกเนี่ยนะฮะมีน้ำปลาดีนะครับเมนูที่ขึ้นชื่อของระยองเนี่ยคือปลากระพงทอดและน้ำปลาเพราะเราเป็นจุดเริ่มต้น
ครับ นี่ไงเหมือนที่เพลงเขาบอก
อะไรฮะ
ปลากระพงน้ำคงขึ้นขึ้นลงลง
นั่นบางปะกงนะ
บางปะกงก็จะติดมาตลอดท่านเชิญเลยฮะ
เมนูนะครับเป็นเมนูที่เด่นมากนะครับตอนนี้ไปทั่วโลก
เป็นปลากระพงอะไรนะฮะ
ทอดราดน้ำปลา
พนาเรามีนกอีเห็นทอดน้ำปลาเหมือนกันนะ
มันคนละอัน
เราอย่าไปยอมโอเค
ส่วนสินค้าอันนี้ก็จะเป็นทุเรียนทอดนะครับพอดีช่วงนี้ของเราไม่มีทุเรียนสดนะครับถ้าเผื่อมีทุเรียนสดผมก็อยากจะ
เป็นภูมิปัญญาในการถนอมอาหาร
ใช่ครับถูกต้องครับ
ใครก็ว่างรำคาญนิดหน่อยได้ไหม
เขาเสริมเขาเสริมให้
อันนี้ก็เป็นสินค้าโอท็อปนะครับที่เป็นความภูมิใจอันหนึ่งของจังหวัดระยอง
เอาละฮะความภูมิใจของทั้งสองจังหวัดนะฮะมอบให้แก่การเป็นที่ระลึกและมิตรภาพครับ เอาละฮะขอบคุณทั้งสองท่านนะครับ
เอาละฮะ แลกของกันไปที่เรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้ท่านอนุสรณ์ฮะตอนนี้ลงไปเปิดประชุมสภาจังหวัดละ
เพื่ออะไรฮะ
ว่าโอ้จะระยองก็อีเวนต์เยอะเหลือเกินเราต้องจัดงานสู้แล้วเพราะท่านโชดกนี่ก็ขี้อวดงานเหลือเกิน
ครับ
เอาละเพื่อให้การแข่งขันเป็นไปตามมาตรฐานและความถูกต้องยุติธรรมครับเชิญกรรมการ เอาละครับ ถึงเวลาเริ่มต้นศึกสองจังหวัดระหว่างชัยนาทและระยองเชิญเทรนเนอร์ทั้งสองทีมประจำที่ครับ
เชิญฮะ
โอ้โห ผมอยากจะเริ่มต้นโดยที่เทรนเนอร์ทั้งสองทีมนั้นจับมือกันก่อนฮะ
เชิญครับ
ผม
อ๋อ
จับมือก่อนฮะ
จับมือแรง
ครับผม
สวัสดีครับ
เสร็จแล้วครับ
เอออยากจะฝากบอกอะไรเทรนเนอร์จังหวัดระยองหน่อยไหมฮะ
ก่อนก่อนจะพูดขอถามหน่อยได้ไหมครับ
ครับ
กรรมการเขาจะตบผมไหมฮะ
อ๋อไม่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 
กรรมการเนี่ยมีงานอดิเรกนะฮะ
ทำอะไร
เมาแล้วชอบตบนักดนตรีนะฮะ อย่าไปทะลึ่งกับเขาฮะ
โดยเฉพาะพวกนักร้องหรือไม่อะไรเงี้ยเนาะ
อ๋อดีเจกรรมการก็ชอบกระทืบเล่นด้วยนะฮะ
อยู่ในอยู่ในข่าย
ทำไมอ่ะทำไมเราเกเรล่ะ
ดูไม่มีไม่มีตลกโปกฮาอะไรกับพวกคุณ
ไม่มีไม่มี
ฝ่ายแดงจะได้เริ่มต้นเลือกตัวผู้เล่นก่อนครับ
ครับ เริ่มต้นเลยผมต้องเอาผู้ชายก่อนฮะ
ฮะ
ด้วยความเข้มแข็งนักฟุตบอลของผมต้องมาก่อน
อ่ามาเลย
อ่าครับพี่เกิดครับ
มาเลย
ครับผม มาทางฝ่ายระยองฮะ
นี่เป็นการตัดกำลังหรือเปล่า
เปล่าเคลียร์เคลียร์
ฝ่ายระยองฮะส่วนทางฝ่ายระยอง
ส่วนทางฝ่ายระยอง
น้องคนไหนดีครับ
ไม่ไม่ใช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 ่
ตีปากเลย
คนไหนดีฮะส่งส่งคนไหนมาดี
ผมส่งระดับขุนพลผมเลยนี่เลยนี่คุณเชอรี่ คุณเชอรี่ครับ อันนี้อยู่ฟาร์มโชคชัยครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
สระบุรีฮะโอเคเรามาดูฮะหนึ่งคะแนนแรกเป็นของจังหวัดไหน
ครับ
กรรมการ
ประจำที่ครับ
ที่บอกไว้นะ
ฟังนะครับ ดีการนะครับเมื่อผมสั่งเตรียมนะครับให้กำมือข้างที่จะออกอาวุธขึ้นแนบลำตัวนะครับ จากนั้นรอฟังสัญญาณเมื่อผมให้สัญญาณไปนะครับให้ออกมือพร้อมกันนะครับหนึ่งสองแล้วค่อยออกอาวุธ ใจนะครับ ในกรณีที่ออกมือไม่พร้อมกันผมจะยุติการแข่งขันแล้วเริ่มใหม่ นะครับ หัวหน้าทีมจะใช้ตัวช่วยไหมครับ
ผมเปลี่ยนจากฝั่งนู้นมาอยู่ฝั่งผมได้ไหม
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่มีฮะไม่มีฮะไม่มี
ยังไม่ใช้ครับโอ้ข้อแรกจะให้ใช้เลยเหรอฮะ
ใช้ไหมครับ
ยังไม่ใช้ครับเพราะว่าเรามั่นใจใน ฝีมือผ้าไผ่ของเราครับผม
โอเคครับ
นั่นเลยสิ
เอาละหนึ่งคะแนนแรกเป็นของชัยนาทหรือระยอง
สำคัญมากฮะคะแนน
เสียงเราต้องดังไว้ก่อน
แนบลำตัว
เตรียม
เรากระเสาไว้นะอย่าลืม
รอสัญญาณ ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
นิสัยไม่ได้เลย
เอาละ
ดีใจ
ไม่ดีใจเลยขนาด
ถือว่าระยองประเดิมได้ดีนะฮะนำมาก่อนหนึ่งต่อศูนย์คะแนน
ยกแรกนี่คะแนนเป็นของระยองครับแหมเทรนเนอร์ดีเจโป้งที่ดีใจสุดๆเลยฮะถึงกับจุมพิษมือตัวเองเป็นการใหญ่ไม่รู้ทำไปเพื่ออะไรกันแม่แต่ชาวชัยนาทครับไม่ต้องตกใจนี่เพิ่งยกแรกเท่านั้นติดตามเชียร์กันต่อได้ในตอนหน้ากับเป่ายิ้งฉุบแห่งชาติ
แบบนี้ออกนี้ไม่ได้นะ
พี่อยากเป็นมารให้น้องเป็นนางฟ้าไปนะจ๊ะ
ตัวเด็ดมาปะทะกันแล้วถูกต้องโอ้สองจังหวัดนี้ไม่มีการเม้มไม่มีการอมของนะ